อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนครับ อ้าว วันนี้เราจะมาลงสวนลงแปลงผักกันนะครับ เอานะฮะ วันนี้เราจะมีเมนูเด็ดของเราอีกแล้วนะครับ เด็ดทุกเมนูนะครับ ใครๆ ก็ถามนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วหรือว่าก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะครับ วัตถุดิบสำคัญในการทำก็คือตัวของก๋วยเตี๋ยวนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> อ้าว แต่ว่านะครับ สิ่งที่สำคัญนอกจากก๋วยเตี๋ยวก็คือตั๋วหมู อ้าว แล้วหมูเสร็จนะครับผมก็จะเป็นไอ้นี่จ้านะครับ คะน้านะครับผม คะน้านะครับ ผักคะน้าที่เราปลูกกันไว้นะฮะ เพื่อนๆ ปลูกไว้แปลงเดียวทำคอนเทนต์ได้เกือบ 108 คอนเทนต์นะครับ อ้าว นะครับ วันนี้เราจะ
อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะพี่โจ๊ก
เราจะมาเก็บคะน้ากันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ นี่ก็คือคะน้าเห็ดหอมนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็น FC หรือว่าใครติดตามช่องอันอ้ายโจ๊กเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าการปลูกคะน้านี่นะครับผมเป็นการปลูกแบบที่ว่าบ่มีองค์ความรู้ใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
มีแต่อวยความรู้อย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่วิธีการเลือกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างใดครับพี่แอน
จะเอาตี้ต้นตี้เติบโตเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็เติบโตเต็มที่แล้วก็คือปล้องตรงนี้นะคะ จะอ้วนๆ แล้ว อันนี้คืออ้วนได้เต็มที่แล้วอี้นะคะ
ปล้องอย่างใดนี่ ขอส่องผ่อหน่อยเหรอ
นี่ นี่พี่โจ๊ก นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่
อ๋อ
เอาให้เพื่อนๆ ดูก่อน
เดี๋ยวก่อน แล้วใบมันอย่างมาประหลาด มาเหมือนใบอย่างอื่น มันเหมือนกับมีดอกกันอย่างอยู่บนนี้
มันเหมือนช่อดอกเนาะ อันนี้คือความเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ถ้าต้นน้อยๆ นะพี่โจ๊ก นี่มาดูต้นน้อยๆ ยังบ่มีดอกเตื้อนี่นะคะ ยังบ่มีอันส่วนยื่น <laughs> ส่วนยื่นออกมา <coughs> นี่นะคะ อันนี้นี่ <coughs> อันนี้คืออ่อนอยู่ หนุ่มอยู่นะคะ อันนี้เริ่มโตแล้ว ตรงส่วนยื่นนี่ก็ค่อยๆ เติบโตออกมา นี่จนแก่จัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้พี่โจ๊ก อ๋อ นี่เป็นเหมือนดอกเนาะ เออ เป็นเหมือนดอก
ครับ แต่ไม่ใช่ดอกนะครับ มันเป็นใบที่ยื่นมาจากใบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
บ่งบอกว่าน้องเต็มที่แล้วเนี่ย นี่มีสองช่อพี่โจ๊ก
นี่นะครับ
นี่มีสองช่อ นี่คือแก่จัดแล้วนะคะ เออ แล้วเราก็เลยจะเลือกต้นนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่ง ช่อดอก <coughs> ตรงเนี้ยเยอะแล้ว ใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ปล้องนี้ใหญ่แล้ว เจริญเติบโต ถ้าใหญ่เต็มที่ ถ้าว่าสมบูรณ์แบบจริงๆ นะคะ เต้าแขนละอ่อนน้อย อันนี้บ่อู้บ่เกินจริงนะคะ นี่ ตัดตรงนี้เลย นี่ ถ้าแก่ก็จะแข็งหน่อยนะคะ ดูดิ จะแข็งหน่อย หรือว่ามีดเฮาบ่คม นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้ ต้นเดียวนี่เสียวทั้งตำบลเลยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยเอาต้นเดียว
ครับ ตี้ว่าเสียวทั้งตำบลคือเสี่ยวจะต้องได้กิ๋นผัดซีอิ๊ววันนี้นะครับ กับเฮา แต่ว่าก่อนที่เราจะละสายตาจากต้นนี้นะฮะ นี่นะครับ มาดู เปิ้นฮ้องว่านวัตกรรมของคนขี้จินะฮะ คนขี้จิคืออะไร คนขี้จิก็คือคนขี้เหนียวนะครับ นี่ก็คือผักกวางตุ้งนะครับผม ฮ่องกงนะครับ แล้วเราตัดมาแล้วเอามาวางไว้บนดินเฉยๆ แบบนี้ ตอนนี้มีรากตรงนี้นะครับ แล้วก็
เปิ้นฮ้องว่าผักกาดฮ่องเต้ พี่โจ๊ก เออ ผักกาดฮ่องเต้
แล้วตรงนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายตี้ตัด แล้วก็เอารากมาจำไว้ตี้ดินนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นแบบอี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้บ่ใจ้นะครับ อันนี้ซื้อเมล็ดมาปลูกนะครับ อันนี้ก็แม่นนะครับ ซื้อเมล็ดมาปลูกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผม เมนูตี้เฮาจะนำเสนอกันในวันนี้ก็คือ ตื้อดือ ผัดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่ขาดไปตอนนี้นะครับผม มีเพียงแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นอกนั้นครบหมดแล้วนะครับ หมูหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มาดูกันว่าผัดก๋วยเตี๋ยวของเฮาจะเป็นจะใดนะครับ เดี๋ยวเฮารอชมกันในไลฟ์สตรีมนะครับ วันนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะครับผม ตอนนี้ขอตัวไปซื้อของที่เหลือก่อนนะครับ บ๊ายบาย